สวัสดีครับผมตี๋บิ๊กรถสวยนะครับวันนี้ก็มีรถเข้ามาใหม่อีกแล้วนะครับเป็นตัว ISUZU MU-7 นะครับรถครอบครัวนะครับผมก็เดี๋ยวมาชมคันนี้กันนะครับว่าสภาพเป็นยังไงบ้างนะครับผม ก็คันนี้เป็น MU-7 ปี 2010.2011 นะครับตัวนี้เป็นตัวที่มีกล้องหน้ากล้องหลังแล้วนะครับเป็น Super Titanium นะครับตัว Primo ขับ2นะครับผมก็เรามาชมกันเลยคันนี้จะเป็นสีขาวมุกนะครับคันนี้เป็นสีขาวมุกก็สภาพเดี๋ยวผมเปิดห้องเครื่องให้ชมกันแล้วกันนะครับผม ถ้าตัว ISUZU MU-7 เนี่ยนะครับ ก็ จะมีแต่เครื่อง 3,000 นะครับเพราะว่าเครื่อง 3,000 ของ ISUZU เนี่ยเขาจะเป็นจมูกบนนะครับผม จะเป็นจมูกบนอินเตอร์อยู่ข้างบนนะครับเอาง่ายๆเลยนะครับผม ก็ห้องเครื่องก็โอเคนะครับคันนี้เลขไมล์ที่ 180,000 กิโลนะครับคันนี้เข้าศูนย์เช็คศูนย์ตลอดนะครับเป็นรถมือเดียวนะครับห้องเครื่องก็สภาพสวยนะครับคันนี้การันตีเหมือนเดิมนะครับไม่ชนหนักนะครับพลิกคว่ำหรือน้ำท่วมนะครับ ก็พี่อุ้ยก็ฉายให้ดูรอบๆนะครับชิ้นส่วนฝาครอบ กรองอากาศหรือฝาครอบแบตต่างๆนะครับก็โอเคนะครับเพจสวยนะครับนี่ก็ มาดูเพจ ISUZU กันนะครับ เพจ ISUZU เนี่ยของแท้ก็อย่างที่ผมเคยแจ้งนะครับดีเวสดำนะครับมี marker ชมพูนิดนึงนะครับก็โอเคเลยนะครับคันหน้าเดิมนะครับคันหน้าเดิมก็คือเดิมแหละการันตีเราการันตีให้อยู่แล้วนะครับสติกเกอร์อะไรอย่างเงี้ยอยู่ครบนะครับ แผงอินเตอร์ข้างบนยังสวยอยู่เลยครับนะคีบเคิร์ฟก็สวยอยู่ฝาครอบสภาพสวยเลยนะครับสีไม่ซีดนะครับก็พูดถึงค่าวันนี้คันนี้นี่ก็วิ่งน้อยนะวิ่งน้อยกว่าเกณฑ์นิดนึงผมคิดว่าวิ่งน้อยกว่าเกณฑ์นิดนึงนะครับผมก็ คันนี้เป็นตัวที่มีกล้องหน้าแล้วนะครับตัวนี้ก็หน้าตาสวยนิดนึงนะข้างหน้าหน้าตาหล่อเลยแหละนะครับเป็นตัว Super Titanium นะครับมีกล้องหน้าให้นะครับก็เดี๋ยวเราเห็นเป็นป้ายทะเบียนบุรีรัมย์นะครับป้ายบุรีรัมย์เดี๋ยวผมแจ้งย้ายเข้ากรุงเทพให้นะครับผมรถทุกคันที่ทะเบียนอยู่ต่างจังหวัดเนี่ยผมแจ้งย้ายเข้ากรุงเทพให้ทุกคันนะครับไม่ต้องกลัวนะฮะอันนี้เอกสารเพิ่งมายังแจ้งย้ายไม่ทันนะครับผมก็โอเคเดี๋ยวเรามาดูข้างๆกันนะครับคันนี้เป็นสีขาวมุกนะครับแต่ต้องแจ้งอย่างนี้ก่อนนะครับสีขาวมุกเนี่ยบางจุดเนี่ยมันจะเหลื่อมๆกันนะครับต้องบอกว่าสีขาวมุกเนี่ยมันพ่นยากนะครับแล้วอายุรถเนี่ยมันก็ประมาณตีไป10 ปีแล้วกันนะครับก็มันจะพ่นยากนิดนึงมีบางชิ้นอาจจะเคยพ่นมาบางๆเงี้ยมันก็อาจจะมีปีเหลื่อมๆกันนิดนึงนะครับแต่โดยรวมไม่ขี้เหร่ไม่น่าเกลียดนะครับเรามาชมภายในกันดีกว่านะครับมาชมภายในกันดีกว่าว่าตัว MU-7 เนี่ยรถครอบครัวจ๋าเลยต้องบอกว่าถ้าใครชอบรถครอบครัวที่แบบ ภายในที่กว้างที่สุดอ่ะผมว่าจะมีตัวเจ้า ISUZU MU-7 เนี่ยภายในเนี่ยเขาที่สุดแล้วนะครับคือได้ใช้สอยได้ครบแน่นอนนะครับก็เดี๋ยวพี่อุ้ยเข้าไปถ่ายใกล้ๆเลยครับ คันนี้ก็เป็นเบาะหนังแท้สีครีมนะครับพร้อมลายไม้สภาพโอเคแหละสภาพภายในสวยเลยนะครับก็คลีนทำความสะอาดให้เรียบร้อยแล้วนะครับคันนี้ก็เป็นวิทยุ Kenwood ติดเดิมโรงงานมานะครับมีกล้องถอยมี Navi มีบลูทูธนะครับหรือถ้าใครอยากจะอัพเป็น Android ก็อันนั้นแล้วแต่นะเพราะว่ายุคสมัยนี้ก็จะอัพเป็น Android กันหมดแล้วแหละนะครับแต่ถ้าไม่ซีเรียสมากก็ตัวนี้ก็โอเคเลยแหละเพราะเป็นของแท้ติดรถนะครับเดี๋ยวพี่อุ้ยเอื้อมมือติดเครื่องเลยครับ ติดได้เลยครับ โอเคนะครับ เบาะสภาพสวยเลยนะครับมีแอร์หลังมีแอร์หลังเนี่ยรุ่นนี้จะเป็นแอร์เพดานนะครับพร้อม ทีวีเพดานแล้วแหละนะครับผมบอกเลยถ้าใครแบบว่าชอบเสพภายในกว้างๆนะครับ ภายในกว้างๆและเบาะแบบไม่ได้กระชับมากเบาะนุ่มๆผมบอกเลยว่า MU-7 ชนะอันดับหนึ่งเลยนะครับนี่เดี๋ยวผมพับเบาะหลังให้ดู นะพี่อุ้ยเอื้อมมือพับเบาะหลังหน่อยครับ ดึงเลย เนี่ยดูดิข้างหลังอะกว้างและก็นั่งได้จริงนะผมว่าเขาออกแบบมาดีเลยแหละคือชื่อด้วยว่าเรื่องว่าตัวรถเขายาวพอตัวรถเขายาวเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยมันมี area ที่ยืดขาหรือนอนได้แล้วตรงเนี้ยเขาออกแบบมาเนี่ยผมว่าโอเคเลยแหละนะครับแบบมันใช้สอยได้อะวางแก้วน้ำเพราะทุกคนอะไปเที่ยวอะใช้แก้วน้ำ ทานน้ำกันอยู่แล้วนะครับแล้วก็มีเนี่ยแอร์เพดานให้เลยนะครับปรับตรงนี้ก็ได้นะครับมีไฟส่องข้างๆให้นะครับมีไฟส่องข้างๆให้ด้วยนะครับแล้วก็มีทีวีเพดานนะครับก็ใส่ซีดีดูหนังดูการ์ตูนกันได้นะครับเป็นอัพเป็น Android กันได้นะครับอัพเป็น Android กันได้นะครับตรงนี้ ก็มาดูข้างหลังกันนะครับข้างหลังก็โอเคเลยก็เม็ดอาร์คข้างหลังนะสวยอยู่แล้วตัวถังโครงสร้างสวยข้างหลังนี่น็อตไม่ขยับเลยนะครับน็อตไม่ขยับแล้วก็ แบกไลท์ชิ้นส่วนพลาสติกข้างๆเนี่ย โอเคนะไม่มีรอยด้วยปกติจะเป็นรอยเส้นๆนะครับแต่ไอ้มีรอยเส้นๆก็โอเคแหละรถใช้งานตามปกติแต่คันนี้ไม่มีรอยก็แปลว่าไม่ได้ขนแบบเยอะมากนะครับมีแผ่นถาดท้ายนะครับก็สักหลาดหลังเบาะก็โอเคนะไม่ได้ดำจนเกินไปนะครับไม่ได้ดำจนเกินไปแหละก็ ผมคิดว่าน้อยคันนะที่จะสภาพแบบสะอาดประมาณนี้นะครับ ก็เป็นไงครับเครื่องมืออันนี้ไงเครื่องมือแม่แรงยางไหลครบเลยนะที่ถอดล้อครบเลยนะครับ ไม่มีตอนไม่มีถอดนะครับยางอะไหล่อยู่ยางอะไหล่อยู่นี่แล้วก็เครื่องมือเนี่ยโอเคเลยอะสภาพสะอาดไม่ได้ใช้แล้วก็ฝาครอบ ปิด power outlet นะครับยังอยู่นะครับยังไม่ขาดไป นะครับโดยรวมก็ ผมคิดว่าโอเคนะถ้าซื้อไปใช้แบบเป็นแบบครอบครัวอะไรเงี้ยผมว่าคันนี้รุ่นนี้ตอบโจทย์แล้วตัวนี้มันได้เป็นเครื่อง 3,000 นะครับไอ้เรื่องกินน้ำมันเนี่ย มันจะไม่ประหยัดอยู่แล้วแหละรถครอบครัวเพราะคุณไปกันเยอะหารเฉลี่ยยังไงก็คุ้มค่าอยู่แล้วนะครับคือเอาอัตราเร่งเอาความปลอดภัยบนท้องถนนดีกว่านะครับเร่งแซงได้นะครับออกตัวดีนะครับผมว่าเน้นตรงนั้นดีกว่านะครับผมก็ประมาณนี้คันนี้คู่มือ book service อะไรอยู่ครบนะครับกุญแจสำรองก็ครบ2ชุด นะครับเบาะโอเคอะผมชอบเบาะ MU-7 ถ้ารถเขารักษาดีๆนะผมว่าโอเคเลยเดี๋ยวผมพาไปดู มือเปิดหรือว่าพวกตัวข้อเบาะอะไรอย่างเงี้ยมันยังอยู่ในสภาพดีนะพรมเพิ่มอะไรเขาก็สะอาดนะรถไม่เหม็นเจ้าของเก่าไม่สูบบุหรี่ด้วยนะครับเจ้าของ โอเคนะ ก็เดี๋ยวผมหยิบคู่มือให้ดูนะครับ เรามาดูชุดคู่มือกันนะครับเนี่ยคู่มือก็โอเคนะมีใบที่ห้อยเข้าศูนย์เช็คระยะก็ห้อยอยู่ที่คอพวงมาลัยอยู่แล้วนะครับผมจะไม่ดึงออกนะครับก็ลูกค้าซื้อไปก็จะได้นับ maintenance กันง่ายๆนะครับ คันไหนมีเราก็เก็บไว้ให้นะครับคู่มือก็ครบเลยนะครับแผ่นซีดีอะไรก็ตั้งแต่สมัยยุคนั้นเนาะเขาให้ซีดีมาด้วยนะครับก็โอเคอยู่ครบนะครับผมว่าจะเก็บใส่ไว้ให้ในลิ้นชักนะครับทุกคัน นะครับผม ก็เดี๋ยวมาดูเล่มทะเบียนนะครับคันนี้เป็นรถจังหวัดบุรีรัมย์นะครับเดี๋ยวแจ้งย้ายเข้ากรุงเทพให้ นะครับ มีรีโมทวิทยุนะ รีโมทวิทยุ Kenwood ก็อยู่ครบนะครับใช้รีโมทวิทยุได้ นะครับแล้วก็กุญแจสำรองอีก1ชุดนะครับ3ลูกแหละนะครับรีโมท2กุญแจ1นะครับก็มาดูเล่มทะเบียนกันนะครับรถมือเดียวเลยนะครับจังหวัดบุรีรัมย์นะครับมาเดี๋ยวผมอ่านให้ อ๋อผู้ชายนะครับพี่พิลมนะครับรถเป็นปี 2010.2011 นะครับเป็น 10.2011 นะครับเดี๋ยวภาษีต่อให้นะครับหมดปีหน้านะครับ65ก็โอเคนะ18ไม่มีสูญหายนะครับไม่มีสูญหายไอ้ติดแก๊สไม่แก๊สอยู่แล้วเพราะเครื่องดีเซลไม่มีใครไปติดแก๊สอยู่แล้วนะครับก็โอเคเดี๋ยวผมแจ้งย้ายเข้ากรุงเทพให้นะครับเล่มสวยเล่มเดิมนะครับครบเลยนะครับ เดี๋ยว ก็ไปลองขับกันเหมือนเดิมดีกว่านะครับเราไปลองขับกันเหมือนเดิมดีกว่า ก็รอบๆนี้ก็โอเคนะได้ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับผม ได้ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ ได้จมูกบน โดยรวมรถคันนี้ก็ผมคิดว่าเขาบางนะ บางอยู่ นะครับ ได้อยู่เนาะเนี่ยมันตัวนี้จะเป็น Super Titanium นะครับเมื่อก่อนก็ขายดีนะตัวนี้เลยแล้วก็ขับ2จะดูตรงนี้เขียนว่า Primo นะครับ Primo ถ้าเป็น MU-7 เนี่ยผมบอกว่าขับ2อ่ะผมว่าเพียงพอแล้วเพราะว่าเครื่อง 3,000 อ่ะ กำลังขับ torque แรง torque เขาดีนะครับเดี๋ยวเราไปลองขับกันดีกว่าว่าดีจริงไหมไปพี่อุ้ยขึ้นรถครับไปเลย โอเคครับเดี๋ยวขึ้นรถเรียบร้อยแล้วนะครับเราไปลองขับกันดีกว่านะครับหน้าจอตัวนี้จะเป็นสีส้มแล้วนะครับเป็นตัวปี 2011 เนี่ยหน้าจอเป็นเรืองแสงสีส้มนะครับไม่มีไฟไดโชว์สิ้น นะครับอ่ะโอเคไปเลย ช่องแอร์สภาพโอเคนะครับไม่หักปรับได้ทุกอัน นะครับ เราไปลองขับกัน สไตล์ของ MU-7 เนี่ยผมต้องแจ้งอย่างนี้ครับจะเป็นสไตล์ นุ่มๆยืดๆหน่อยนะครับไม่กระเด้งนะครับคือถ้าใครแบบครอบครัวจ๋าลูก 2-3 คนขึ้นไปอ่ะหรือลูกคนเดียวก็ได้นะครับแต่ซนหน่อยอ่ะผมว่าตัวนี้โอเคนะครับหรือของเยอะสัมภาระเยอะชอบตีกอล์ฟหรือของขนกระถางต้นไม้เนี่ยตัวนี้โอเคนะ แล้วตัวนี้มันหน้าตาไม่ขี้เหร่ด้วยแหละพี่ นะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูอัตราเร่งกันนะครับ ศูนย์เสริญตรงแหละนะครับ โอเคนะเครื่อง 3,000 ดุอยู่แล้วนะครับ ดุอยู่แล้วอัตราการกินน้ำมันเนี่ยผมแจ้งเลยว่า ก็นะ ถ้าใช้รถพวกนี้ผมคิดว่าสู้ไหวกับเรื่องน้ำมันอยู่แล้วแหละนะครับแต่ก็ไม่ได้กินจนน่าเกลียดนะครับไม่ได้กินจนน่าเกลียดแต่ถ้าพี่ไม่ได้ขับเร็วมันก็คงไม่กินกันมากนะครับอ่ะปล่อยมือโอเคนะศูนย์เสริญตรงอยู่ นะครับผมศูนย์เสริญตรงอยู่ นี่เขาโค้งกันอย่างแรงเลยนะครับ ก็เต้นผมอยู่นนทบุรีนะครับใครชอบถูกใจก็มาดูกันที่หน้างานหน้ารถกันได้อีกทีนะครับมาลองขับได้ขอลองขับได้นะครับอันนี้ก็เดี๋ยวผมปล่อยมือขับเลย เหมือนเดิม วันนี้รถโล่งด้วยครับสบายเลย การ101แล้วนะครับ ก็โอเคแหละนะครับด้วยเรื่องของเขาออกแบบมาเครื่อง 3,000 อินเติมอยู่ฝากระโปรงเนี่ยเวลา อากาศมันดูดเข้ามาเนี่ยมันเลยวิ่งดีด้วยครับท้องมันดี ก็โอเคภายในสะอาดนะครับผ้าหลังคาสวยนะครับสังเกตรถครอบครัวเนี่ยดูผ้าหลังคานะครับไม่เลอะกาแฟไม่เลอะนมไม่เลอะขนมอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ยังไงชอบถูกใจก็ มาชมกันแล้วก็ฝากติดตามช่องตี๋บิ๊กรถสวยด้วยนะครับถูกใจคันไหน ส่งข้อความมาบอกผมหรือโทรมาหาผมนะครับผมรับโทรศัพท์เองคุยเองนะครับผมยังไงก็ขอบคุณนะครับ